สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกัน เขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณนะคะ เราจะทำพลังงานฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขานะ พี่นกจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ และความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ อันนี้คือ ของคุณนะคะไพ่กุหลาบคือของคุณนะไพ่กุหลาบสำรับนี้เขาจะใหญ่นิดนึงเพื่อนๆเนาะ จะได้ไหมเนี่ยทำไพ่สองฝั่งเนี่ยเราเอาคนละสำรับนะคะ อันนี้คือฝั่งของคุณนะอันนี้คือคุณ เนี่ยคือเขานะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะเช็คดูว่าตรงไหมตรงไม่ตรงอย่างไรเม้นมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ใครที่ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักกันเข้ามาได้มีเพื่อนๆหลายคนเลยทักกันเข้ามาว่าแอดไลน์ไม่ได้แอดไลน์ไม่ได้คุณสแกน QR เข้ามาเลยค่ะคนที่มีปัญหาเยอะงบน้อยอยากปรึกษาอยากคุยกับพี่นกเข้ามาค่ะถ้าคุณงบน้อยก็คุยได้คุณมีเท่าไหร่ล่ะพี่นกจะให้คุณดู นะคะพี่นกจะฮิวคุณจริงๆนะคะ แล้วส่วนสำหรับใครที่งบไม่พอก็เข้ามาคุยกันอย่างที่แจ้งไปพี่นกก็มีเช็คดูพื้นดวงให้ด้วยนะคะแล้วก็มีทำแบบรายคำถามมีทุกรูปแบบเลยมีแบบโทรคุยนะคะปรึกษาเต็มที่เลยนะคะกับค่าครูที่คุณจับต้องได้แหละแต่ส่วนสำหรับใครงบน้อยแล้วอยากปรึกษากับพี่นกมีปัญหาทุกข์เครียดมากก็เข้ามานะคะนะเดี๋ยวเรานัดกันว่าจะดูตอนไหนแต่คุณคลิกเข้ามาก่อนสแกน QR ค่ะเพื่อนๆเนาะถ้าคุณ เข้ามาทาง ID Line ไม่ได้สแกน QR เข้ามาพี่นกติด QR code ไว้ให้คุณแล้วนะตรงช่องที่ติดรูปภาพไว้เพื่อนๆไปดูนะ เดี๋ยวพี่นกจะติด QR เพิ่มให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะก่อนทำคลิปนี้เสร็จเผื่อว่าเพื่อนๆจะหาไม่เจอนะคะไปค้นตรงที่โพสต์รูปภาพนะคะถ้าสแกนเข้ามาก็จะเข้าเลยใช้ QR ผ่าน QR ง่ายถ้าใช้ ID บางครั้งมันเข้าไม่ได้ระบบเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะตอนนี้ LINE มีปัญหานะคะคุณใช้การสแกน QR เข้ามาเลยสะดวกดีคุณมีงบเท่าไหร่ถ้าคุณงบน้อยหรืองบไม่พอหรือปัญหาเยอะมีปัญหาอะไรอ่ะนะเล่าให้พี่นกฟังนะคะติดแบบไหนนะก็เข้ามาดูได้พี่นกจะฮิวคุณจริงๆนะคะไม่ได้เน้นเรื่องเงินเลยอันนี้ให้เฉพาะสำหรับคนที่งบไม่พอจริงๆแต่มีความทุกข์มากนะคะไปหาหมอมาหลายหมอแล้วแต่ก็ไม่ได้ คลายความทุกข์เหล่านั้นพี่นกเป็นหมอดูแนว ฮิวคุณด้วยนะคะไม่ได้ตอบคำถามที่คุณให้มาเท่านั้น แต่พี่นกจะฮิวคุณได้ด้วยจริงๆถ้าคุณเจอทุกข์หนักๆเนี่ยเข้ามาค่ะถ้างบน้อยก็บอกพี่นกจะดูให้นะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่เจอปัญหาในเรื่องของงบค่าครูของพี่นกก็เบามากค่ะเพื่อนๆเนาะก็คุยกันก่อนใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะไปตรงที่โพสต์รูปภาพอย่างที่เตือนย้ำไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็สแกน QR เข้ามาคุณก็จะเจอไลน์พี่นกแล้วนะคะหรือถ้าไปหา QR ไม่เจอจริงๆ ไปแอดที่ TikTok นะคะเป็นเพื่อนกับพี่นกที่ TikTok แล้วพิมพ์ส่วนตัวมาว่าคุณอยากได้ QR นะคะหรือคุยกับพี่นกทางช่องทาง TikTok ที่ส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวพี่นกจะส่ง QR ให้คุณถ้าคุณแอดไลน์ ID ไม่ได้จริงๆในช่อง TikTok พี่นกก็มีทำช่อง TikTok นะเพื่อนๆก็ไปติดตามทางนั้นได้แล้วไปคุยกันทางนั้นได้ ถ้าสมมุติว่าทางนี้มันไม่สะดวกต่อการที่จะส่ง QR code ให้คุณใต้คอมเมนต์นะมันส่งไม่ได้ด้วยไม่ใช่มันสะดวกนะคะ ก็ไปคุยกันทาง TikTok ก็ได้ถ้าคุณอยากดูจริงๆนะคะค่ะพลังงานนี้เป็นพลังงานสุ่มพลังงานแรนดอมนะคะเพื่อนๆอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้หรืออาจจะตรงกับคุณ 100% เลยก็ได้ตรงไม่ตรงอย่างไรอันนี้คือพลังงานของคุณอันนี้คือพลังงานของเขานะคะเราจะมาทำพลังงานของฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขากันว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณค่ำคืนนี้ส่วนคนคุณแล้วคิดแล้วรู้สึกอย่างไรต่อเขาล่ะพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรเดี๋ยวอย่าลืมเล่าสู่กันฟังด้วยนะเพื่อนๆนะพี่นกจะเปิดให้ฝั่งละ5ใบหรือ10ดูก่อนนะดูว่าหน้าจอของเรามันจะได้เท่าไหร่ก็จะเอาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะความคิดและรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาความคิดและรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ vs กันนะคะความคิดของคุณและความคิด ของเขานะคะอันนี้ของเขาเราวางไว้ก่อน นะเดี๋ยวเราดูของคุณก่อนนะ เราดูของคุณก่อนนะเขาคิดและรู้สึกคุณอะคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคนที่อยู่ในใจของคุณอะ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคนนั้นคือใครนึกหน้านึกชื่อของตัวคุณเองนะคะแล้วก็นึกหน้านึกชื่อของเขาคนนั้นว่าฉันชื่ออะไรนะคะหน้าตาแบบไหนเนื้อนึกตัวเองอะ ความรู้สึกของฉันที่มีต่อคนรักของฉันชื่อแบบนี้หน้าตาแบบนี้ฉันคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาขอให้ในที่พลังงานเนี้ยผ่านสำรับนี้อันนี้คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคุณนะคะเริ่มแล้วนะ หนึ่งถ้วยนะคะคุณรักเขามากเลยคุณรักเขาล้นใจเลยคุณมองว่าคนคนนี้คือความสุขของคุณนะคะ คุณมองว่าเขาคนนี้คือคู่คุณแหละเนาะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะที่รู้สึกถึงเขานะคะรักเขามากนะคะโอ้โห9ถ้วยมาอีก9ถ้วยกับ1ถ้วยนี่เขาคือคนที่มีความสุขมีความเติมเต็มให้คุณได้คุณรู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้สามารถเติมเต็มให้คุณได้สามารถมาเป็นบ้านเป็นครอบครัวให้คุณได้หรืออีกพลังงานหนึ่งก็คือคุณคิดว่าเขาคนนี้คือคู่คุณแล้วแหละนะคะ เรามาเปิด9ใบเพื่อนๆพลังงานน่าจะไม่เต็มที่ได้และ6หรือ9นะคะดูก่อนนะ คุณน่ะเป็นพลังงานของคนที่คิดและรู้สึกถึงเขาแล้วคุณก็ส่องเขาจ้องเขามองเขาอยู่ด้วยความคิดและรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือคุณรักเขามากนะคะพยายามสอดส่องเสาะแสวงหานะคะพยายามส่องเขาตลอดคิดถึงเขาจนทุกข์เครียดกังวลไปหมดเลยภายในจิตใจของคุณแล้วคุณก็ส่องเขาหนักด้วยตอนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานบางคนบางท่านเคยทำผิดต่อเขาคนนี้ก็ได้ส่วนน้อยนะเคยโกหกหลอกลวงเขาไหมและคุณรู้สึกผิดอยู่ในใจมีนะเปอร์เซ็นต์นะแต่ส่วนน้อยนะคะความคิดของคนที่มีต่อเขานะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพลังงานของคุณที่ส่องเขานั่นแหละคุณมีการสอดส่องเขาเกือบทุกวันเลยก็เป็นไปได้แต่เป็นการแอบส่องด้วยนะคุณส่องแบบแอบๆไม่ให้เขารู้ตัวนะคะพลังงานของคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยอยากจะไปต่อพยายามทำงานคร่ำเครียดคร่ำเคร่งทำงานเพื่อที่จะลืมคนคนนี้ตอนนี้คุณเป็นอะไรถึงอยากลืมเขาล่ะแต่ยิ่งอยากจะลืมเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรักเขาลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะคะ10ถ้วยคุณมองว่าเขาคือบ้านของคุณคุณมองว่าเขาคือคู่ของคุณที่คุณจะแต่งงานด้วยในอนาคตคุณอยากแต่งงานอยากเป็นครอบครัวกับเขาอะเนาะนะคะคุณมองว่าคนคนนี้แหละที่ฉันหรือผมที่เลือกที่จะแต่งงานและสร้างชีวิตด้วย ในพลังงานความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าคุณสองคนมีการทะเลาะแล้วก็มีความรู้สึกถึงความ มันเหมือน ความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่คุณทะเลาะแล้วเลิกลากันไปแล้วได้แต่คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ก็จะกลับมาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆเลยจะกลับมาเริ่มต้นสร้างจะกลับมาเริ่มต้นใหม่คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงต่อคุณแหละรักคุณด้วยนะคะรักคุณมากด้วยด้วยปัญหาคุณมองว่าปัญหาอุปสรรคของเราที่เคยทะเลาะกันหรือพังกันไปแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่เราจะมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แน่นอนคุณมองว่าคนคนนี้คือคู่ที่จะมามั่นคงกับคุณได้ในอนาคตคือคู่ที่จะมาเป็นบ้านคือคนที่จะมาแต่งงานกับคุณในอนาคตคุณมองว่าเขาเป็นความสุขของคุณสามารถเติมเต็มให้คุณได้ตอนนี้คุณทุกข์เครียดกังวลก่อนนอนคุณนอนหลับยากมากนะคะคิดถึงเรื่องราวของคนคนนี้จนเก็บไป นอนยากพอหัวถึงหมอนคุณจะหลับยากมากพลังงานของคุณนะเนาะเราดูอีก3ใบนะคะเราจะเปิด อีก3ใบเพื่อนๆ2เหรียญพลังงานของคนที่คุณ คิดกลับไปกลับมาพยายาม balance ความรู้สึกของตัวเองนะคะวนวนเวียนเวียนในหัวคิดถึงแต่เรื่องราวของเขาแล้วก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางคนคนนี้ออกไปจากหัวคุณได้พลังงานของคุณตอนนี้ลังเลสับสนว่าจะเอาต่อยังไงดีในความสัมพันธ์นี้ของเราสองคนแต่ในใจลึกๆก็ยังคาดหวัง เรื่องของการแต่งงานยังหวังลึกๆในใจว่าเราสองคนมีโอกาสได้กลับมาแต่งงานแล้วนะลึกๆแล้วคุณก็เชื่อมั่นในใจว่าเขาคนนี้คือคู่ระดับหนึ่งของคุณล่ะนะคะพลังงานของคุณตอนนี้อึดอัดมากๆนะคะไม่รู้จะไปต่อยังไงหาทางออกไม่เจอนะคะ คิดถึงคนนี้มากคิดถึงวนไปเวียนกลับอยู่ในหัวไม่สามารถปล่อยวางเขาได้ลังเลสับสนไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาดีคิดถึงเขามากรู้สึกถึงเขามากแล้วก็เชื่อไปแล้วด้วยว่าเขาคนนี้คือคู่ของคุณที่จะผ่านบททดสอบนี้และจะมีโอกาสได้กลับมาครองคู่กันคุณน่ะเชื่อแบบนี้ไปแล้วว่าคนคนนี้คือคู่ที่จะมาเจอสอบเมื่อหลังจากการผ่านสอบนี้แล้วคุณสองคนก็จะได้แต่งงานของคู่กันคุณน่ะเชื่อแบบนี้ไปแล้วนะคะตรงไหมตรงอย่างไรพลังงานของคุณตรงไม่ตรงเพื่อนๆเม้นมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะนี่คือฝั่งของคุณที่คิดและรู้สึกถึงเขาคุณรักเขามากเลยนะ10ถ้วย1ถ้วยนี่คือพลังงานของไพ่ของการแต่งงานแล้วก็สีไม้เท้าเกิดขึ้นคุณเชื่อมั่นว่าคุณกับเขาไม่ว่าจะอย่างไรความสัมพันธ์นี้ของคุณสองคนของเขาก็จะได้ลงเอยในบริบทที่จะได้แต่งงานและของคู่อย่างมีความสุขได้นะคะพลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวรักเพศที่3ได้นะคะผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายได้หรือเป็นพลังงานของพ่อไม้ไม่ไม้ก็โดดเด่นนะพลังงานของคุณนะคะ มาค่ะดูอีกสิ หรือเป็นพลังงานของคนที่มีแฟนเด็กหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้เด็กถือเหรียญนะคะคุณมองว่าคนคนนี้กลับมารอบนี้เมื่อผ่านทุกอย่างบททดสอบนี้แล้วเขาจะกลับมามั่นคงกับคุณแหละนะคุณคิดแบบนี้ไหมแล้วเรามาดูอารมณ์อาการความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ำคืนนี้นะคะ ของเขานะ5ถ้วยเสียใจเสียดายอาลัยอาวรณ์นะคะเสียดายคุณน่ะมันเหมือนคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นอดีตกันแล้วหรอนะคะเพราะพลังงาน5ถ้วยมาเหมือนเขานั่งเสียดายถ้วยที่ล้มไปแล้วนะคะ3ถ้วยยังคิดถึงความรู้สึกตอนที่ได้มีการเฉลิมฉลองได้มาเจอกันได้มาปาร์ตี้ได้มานัดแนะมาทานข้าวคุณคือความสุขของเขาอยู่กับคุณคุยกับคุณเขาได้ความสบายใจ ได้ความเป็นอิสระคุณเขาจะทำตัวแบบไหนเขาชิลๆอยู่กับทุนไม่ต้องเก๊กไม่ต้องอะไรเลยพลังงานของ Ace of Wands อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่เป็นอดีตกันไปแล้ว10เหรียญคนคนนี้มั่นคงต่อคุณมากนะคะ เขาก็คิดคล้ายๆคุณเลยเขาอะมั่นคงมองว่าคุณคือบ้านของเขาในอนาคตที่เขาจะสานฝันแล้วแต่งงานแล้วจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณคุณสองคนได้เป็นอดีตกันไปแล้วคนคนนี้เสียใจอยู่นะในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนความสัมพันธ์ที่มันล้มไปแล้วนะคะ Page of Pentacles พลังงานของเด็กถือเหรียญคนคนนี้ก็เป็นพลังงานของเด็กได้หรือเขาก็คิดที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณเริ่มต้นจากจุดเล็กๆตอนนี้เขากำลังวางแผนอยู่ในหัวว่าจะวางแผนจะเดินไปทางไหนดีเขามองว่าคุณคือคู่ของเขาเขาคิดถึงและรักคุณมากนะคะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากความคิดและความรู้สึกของเขารักคุณมากรักคุณดีฟรักคุณลึกซึ้งนะคะเขากางแผนที่วางแผนไว้แล้วว่าจะกลับมาเฉลิมฉลองจะกลับมาเอาชนะใจคนที่มันมีความสัมพันธ์ที่มันเลิกลากันไปแล้วได้เนี่ยสามถ้วยเป็นอดีตกันไปแล้วได้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมแล้วก็จะกลับมาสร้างบ้านสร้างรกรากปักฐานจะเริ่มสร้างจากจุดเล็กๆก่อนเนี่ยเขาวางแผนที่และคนคนนี้วางแผนที่จะกลับมาง้อจะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะคะ อะไรคะ King of Pentacles คนคนนี้มั่นคงต่อคุณมากคิดถึงคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะมั่นคงต่อเขามากๆนะคะเขามองคุณมีค่ามากๆคิดถึงความมั่นคงของคุณสองคนกับเขา Page of Swords คนคนนี้สอดส่องคุณหนักนะเพื่อนๆเป็นพลังงานของเด็กเยอะนะหนึ่งไม้เท้าก็มีเด็ก Page of Swords ก็มีเด็กแล้วฝั่งของคุณก็มีเด็กถือเหรียญอีกเด็กถือเหรียญเด็กถือดาบคนคนนี้น่าจะเป็นแฟนเด็กคุณมีแฟนเด็กไหมอ่ะนะคะพลังงานโดดเด่นไปในทิศทางที่คนที่มีแฟนเด็กเนาะ เขาคนนี้สอดส่องคุณตลอดนะคะเพื่อนๆนะไม่เคยคลาดสายตาเขาเลยสอดส่องทุกวันคนนี้รักคุณมากเป็นพลังงานของคนที่คิดว่าคุณคือคู่ที่เขาจะแต่งงานจะเฉลิมฉลองคุณคือคู่แท้รักแท้ของเขานะเขาเชื่อไปแล้วว่าคุณคือคู่แท้รักแท้ของเขาแล้วเขาก็มองว่าคุณก็รักเขาเท่าเทียมกับที่เขารักคุณเช่นกันคนคนนี้นะเขาไม่ได้มองลำเอียงว่าคุณไม่รักเขาเลยสองถ้วยมาแบบนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณค่ำคืนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะรักเขามากนะคะคิดว่าคุณรักเขาเหมือนกับที่เขารักคุณเลยเขาเอ่อล้นในใจสามถ้วยมีพลังงานของความอยากจะกลับมายินดีปรีดาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในความสัมพันธ์อยากกลับมาเริ่มต้นแน่นอนวางแผนและเห็นไหมกำลังสอดส่องว่าจะวางแผนแบบไหนไปทิศทางใดจะกลับมาง้อคุณอย่างไรเนี่ยเขาวางแผนละแต่คนนี้มาช้าหน่อยนะเพื่อนๆนะเขาจะดู ให้ครอบคลุมเลยว่ากลับมาแล้วจะต้องมีการให้คุณได้ยอมรับได้ กลับมาแล้วถ้าคุณไม่ยอมรับเนี่ยเขาจะยังไม่กลับมา เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของคนที่คิดช้าทำช้า แต่มั่นคงแล้วรอบคอบนะคะ อะไรอีกคะ King of Swords พลังงานของเขาคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ทำตัวเองเหมือนพยายามที่จะตัดคุณออกไปในความสัมพันธ์ แต่ลึกๆแล้วในใจรักคุณคนเดียวนะคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้หนักจัดหนักจัดเต็ม เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าจะกลับมาเอาชนะใจคุณ ทุกอุปสรรคปัญหาที่เจออยู่5ถ้วยนะคะ เขาก็จะกลับมาฝ่าฟันและต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้จนได้ชัยชนะ และจะกลับมาง้อคุณมามอบดอกไม้ให้คุณ เขาคิดและรู้สึกกับคุณเท่าเทียมกับที่คุณรู้สึกถึงเขาเลย แต่อารมณ์ของคุณเองตอนนี้คุณยังรู้สึกลังเล รู้สึกว่าไม่รู้จะเอาอย่างไรดี แต่คนคนนี้เขามีแผนการและวางแผนการไว้อยู่ในหัวและว่าจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อแบบไหน แต่ส่วนตัวของฝั่งของคุณเนี่ยก็มั่นคงก็อยากไปต่ออยากแต่งงานรักเขาเอ่อล้นมาก แต่สิ่งต่างๆนานาที่อยู่ในใจของคุณมันเป็นความแอบซ่อนแอบคิด คุณไม่ได้เปิดเผยให้สังคมโลกรู้หรือไม่ได้เปิดเผยให้เขารู้เลย ว่าคุณมีการวางแผนจะเป็นครอบครัวกับเขา คุณมีการวางแผนที่จะแต่งงานกับเขา คุณเนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่เคยบอกรักเขาเลยก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่แอบซ่อนเก็บความรู้สึก เพราะว่า7ดาบสำหรับเนี้ยฝั่งของคุณ7ดาบเขาก็ใหญ่กับไพ่ดีหมด เห็นไหมไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เด็กไพ่สีไม้เท้าไพ่9ถ้วยนะเพื่อนๆไพ่1ถ้วย10ถ้วยเป็นพลังงานของ7ดาบที่ขยายกับไพ่ดีก็คือ คุณน่ะยังเก็บงำความรู้สึกแล้วไม่เคยบอกให้เขารู้เลยว่าคุณวางแผนแบบนี้ไว้ อยากแต่งงานอยากเป็นบ้านรักเขามากจนเอ่อล้นคุณไม่เคยพูดเลย ว่าผมหรือฉันรักคุณมาก อยากแต่งงานกับคุณมาก คุณไม่เคยกล่าวคำนี้ออกมาเลย แล้ว7ดาบนี้ก็สื่อถึงว่าพลังงานของคุณที่เก็บซ่อนความรู้สึกนี้ไว้ ไม่เคยบอกฝั่งของเขาให้คุณรู้เลย ให้เขารู้เลยว่าคุณคิดที่จะแต่งงานและคิดที่จะวางรกรากปักฐานไปกับเขา พลังงานของคุณเนี่ยน่าจะไม่เคยบอกรักเขา หรือส่งสัญญาณให้เขารู้เลย ว่าคุณน่ะจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวอยากแต่งงานอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะเพราะว่าด้วยอุปสรรคปัญหาของคนที่เจออยู่2ดาบและ8ดาบเนี้ยมันเป็นพลังงานของคุณที่ยังไม่สามารถเปิดเผย แล้วบ่งบอกให้เขารู้ได้ในตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นพลังงานของคุณเนี่ยคือเก็บงำความรู้สึก ปกปิดโกหกไม่ให้รู้ให้หลอกลวงไม่ได้หลอกลวงแหละแต่ปกปิดเก็บงำไว้อยู่ในใจ ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกนี้ เมื่อยังไม่ถึงเวลาจริงๆ คุณคิดว่ายังไม่บอกคำว่ารัก หรือว่าจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะพลังงานของเด็กถือเหรียญฝั่งของคุณก็คือ คุณก็ต้องคิดดีพูดดี หรือ รอบคอบก่อนแล้วอ่ะคุณถึงจะพูดหรือการวางแผนว่าจะไปต่ออะไรยังไงกับเขานะคะส่วนฝั่งของเขาก็มั่นคงต่อคุณมากมองคุณคือบ้านของเขาละคนคนนี้ถ้าได้เข้ากลับมาเขาก็วางแผนเช่นเดียวกันเด็กถือเหรียญก็พลังงานเหมือนคุณเลยพลังงานของคุณสองคนคล้ายๆกันเลยคุณน่ะก็จะพัฒนาไปแบบก้าวย่างช้าๆเด็กถือเหรียญกับคิงเหรียญเนี่ยเขาอ่ะคุณน่ะมั่นคงต่อเขามากๆอันนี้คือพลังงานของคุณอันนี้คือพลังงานของเขาสลับแล้วพี่นกพลังงานของเขาคนนี้นะคะอยากแต่งงานอยากเฉลิมฉลองอยากเป็นบ้านกับคุณอะไรอาวรณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่มันล้มไปแล้วอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่เขามองว่าคุณคือคู่แท้คือรักแท้ของเขาเขามองว่าคุณน่ะคือคนที่เขาจะมอบถ้วยให้แล้วเขามองว่าคุณก็รักเขานะคนคนนี้เขาเชื่อว่าคุณรักเขาเท่าเทียมกับที่เขารักคุณเลยเขาไม่ได้ลังเลเลยนะแต่เขาพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองพยายามอยู่ให้ได้นะคะ King of Swords นี่คือรักคุณคนเดียวหนึ่งเดียวเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวแต่เป็นผู้ชายที่มีอีโก้ก็คือคนคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีอีโก้ไม่แสดงถ่ายทอดให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมั่นคงต่อคุณมากๆส่องคุณทุกวันส่องคุณตลอดแต่นิ่งไม่เคลื่อนไหวแต่มั่นคงกับคุณอย่างนักไม่มองหญิงไม่มองชายคนไหนแล้วนะคะแล้วเขาคนนี้ก็จะกลับมาต่อสู้ฝ่าฟันในอุปสรรคปัญหาที่คุณสองคนเจออยู่หกไม้เท้าแล้วจะกลับมาเอาชนะใจคุณแน่นอนในอนาคตค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเท่าเทียมกันเลยนะคะเขาอ่ะน่าจะเป็นคนที่เคยบอกรักคุณแล้วแหละเพราะพลังงานสองถ้วยเกิดขึ้นเคยบอกรักคุณแล้วแต่ตอนนี้มันเหมือนคุณสองคนเจออุปสรรคปัญหาอยู่5ถ้วยแล้วก็6ไม้เท้านี่คือการเจอปัญหาที่คุณสองคนจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันและได้ชัยชนะมาเขาก็เลยทำตัวเองให้เข้มแข็งให้เด็ดเดี่ยวให้อยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีคุณแต่ส่วนฝั่งของคุณพลังงานของคนที่เก็บงำความรู้สึกคุณยังไม่เคยบอกรักเขาเลยคุณมีความรู้สึกที่เก็บงำไว้เยอะแยะมากมายที่ไม่เคยถ่ายทอดให้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้รู้ไม่ให้เขาไม่ให้เธอรู้แต่ส่วนเขาหรือเธอคนนี้ที่คุณคบอยู่เขาคนนี้น่าจะเคยบอกรักคุณแล้วอย่างน้อย2ครั้งได้2ถ้วยนะเคยบอกรักแล้วแหละนี่ยื่นถ้วยให้คนแต่พลังงานของคุณก็มองไปในอนาคตการไกลกับเขาไว้เยอะแยะมากมายแต่คุณเนี่ยยังไม่เคยบอกรักเขาก็ได้พลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรเพื่อนๆนี่คืออารมณ์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ำคืนนี้นี่อันนี้คือเขาอันนี้คืออารมณ์อาการความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอันนี้คืออารมณ์อาการความรู้สึกที่มีต่อคุณคุณเห็นไหมพลังงานของเขาก็มี10เหรียญพลังงานของคุณเองก็มี10ถ้วย1ถ้วย9ถ้วยแล้วก็4ไม้เท้าพลังงานของคุณเนี่ยมั่นคงต่อเขามากๆแต่เพียงแค่ว่าคุณยังไม่แสดงให้เขาเห็นเท่านั้นเองว่าคุณรักและมั่นคงต่อเขาวางแผนไปถึงระดับไหนและ แต่ส่วนฝั่งของเขาเนี่ยเคยบอกรักชัดเจนกับคุณมากที่สุดละแล้วก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นถ้าคุณสองคนตอนนี้ได้เป็นอดีตกันไปแล้วและจะกลับมาเอาชนะใจคุณแน่นอนคนคนนี้อยากเจออยากนัดแนะอยากทานข้าวอยากมาเฉลิมฉลองเฮฮาสังสรรค์กับคุณคุณคือความสุขของเขาคุณเป็นเหมือนเพื่อนคุณเป็นแม่บ้านเขาต้องการสามีคุณก็เป็นสามีหรือภรรยาให้ได้เขาต้องการเพื่อนคุณก็สามารถเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนที่ดีให้เขาได้เขาต้องการคนที่ปรึกษาคุณก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้เนี่ยคนคนนี้มองคุณดีมากคุณสองคนพลังงานความคิดและความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยแต่ฝั่งของคุณนี่คือยังปิดงำความรู้สึกปกปิดยังบอกไม่หมดแต่คนของเขาเนี่ยแสดงถ่ายทอดอาการบอกหมดแล้วแล้วมันมีการเป็นความสัมพันธ์ที่อาลัยอาวรณ์กันไปแล้วในความสัมพันธ์นี้ก็ตรงเลยกับพลังงานของเขาที่มันเป็นดาบเป็น8ดาบและ2ดาบพลังงานของคุณมีพลังงานของคุณที่พยายามจะปิดกั้นเขานะคะแต่พลังงานของเขามันเหมือนอาลัยอาวรณ์ในความสัมพันธ์ที่มันเลิกลาไปแล้วเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นอดีตไปแล้วแหละแต่ในใจของเขาลึกๆลึกๆแล้วลึกๆแล้วก็ยังคิดที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณอยู่เพราะเขายังรักคุณมากๆรักคุณเยอะแยะมากมายรักคุณเยอะเหลือเกินนะคะ King of Swords นี่คือพลังงานของคนที่เมื่อพักขยายกับ2ถ้วยพลังงานของรักแท้คู่แท้และรักเด็ดเดี่ยวรักมั่นคงเพียงแค่คุณคนเดียวเนี่ย King เหรียญ King ดาบแล้วก็เด็กถือเหรียญแล้วก็10เหรียญเป็นพลังงานของคนที่วางแผนไปในการไกลแล้วพลังงานของคุณและเขาต่างคนต่างวางแผนที่จะสร้างบ้านที่จะแต่งงานกันแล้วแหละคุยกันแล้วแหละแต่คุณน่ะฝั่งของคุณน่ะยังปิดงำความรู้สึกแล้วยังบอกไม่หมดถึงแม้ว่าจะวางแผนและมีพลังงานของการปิดกั้นเขาอยู่แต่คนคนนี้ไม่ได้ปิดกั้นคุณแต่พยายามจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองพยายามเข้มแข็งคิงดาบนะแล้วก็เสียใจอาลัยอาวรณ์คิดว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาอ่ะเขาคนนี้คิดว่ามันเป็นอดีตไปแล้วแล้วเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณในอนาคตนะคะคุณมีพลังงานของการบล็อกปิดกั้นเขาแต่ก็วนวนเวียนเวียนคิดถึงแต่เขาหนักมากปล่อยไม่ได้มีพลังงานของการบล็อกการปิดกั้นเขาคุณนะแล้วก็มีพลังงานของการแอบซ่อนที่ยังบอกเขาไม่หมดในการวางแผนที่จะสร้างอนาคตของคุณกับเขานะคะความปิดกั้นความรู้สึกของคุณเนี่ยคือความรู้สึกเท่านั้นไม่ใช่เป็นพลังงานการหลอกลวงหรือหักหลังเขาเลยเพราะพลังงาน7ดาบเนี่ยเขามาขยายกับไพ่ดีหมดไพ่สีมีเพียงแค่8ดาบ2ดาบแล้วก็7ดาบเนี่ยก็เป็นพลังงานของการอึดอัดที่ยังหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นั่นเองความคิดและความรู้สึกของคุณประมาณนี้นะคะปิดบังเก็บงำความรู้สึกบล็อกเขา แล้วก็เปิดเผยไม่หมดถ้าไม่บล็อกโซเชียลคุณก็ต้องบล็อกจิตใจแหละนะแต่คิดวางแผนที่จะไปต่อในอนาคตนี้กับเขาและส่วนพลังงานของเขาอาลัยอาวรณ์นะคะคิดถึงเรื่องราวของคุณคิดว่ามันเป็นอดีตไปแล้วแต่เขาก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปจะกลับมาเอาชนะใจคุณให้ได้เพราะเขาคนนี้เคยบอกรักคุณไปแล้วหลายครั้งแล้วได้2ถ้วยแต่เมื่อบอกรักไปแล้วคุณก็มีพลังงานของการที่ปิดกั้นเขาอยู่เขาก็เลยกลับมาอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองพลังงานของคิงดาบคือผู้หญิงผู้ชายที่จะไม่ยอมแพ้นะคะจะยอมต่อสู้ต่อไปในความสัมพันธ์นี้6ดาบแต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่พูดไม่เยอะแต่รักจริงแล้วรักมั่นคงพลังงานของคนที่เดินช้าแล้วเด็กถือเหรียญของฝั่งเขาก็มาเด็กถือเหรียญของฝั่งคุณก็มาคุณสองคนต่างคนต่างมั่นคงต่อกันรักและมั่นคงมากๆแต่ฝั่งของคุณเนี่ยคุณยังปิดงำความรู้สึกยังเปิดเผยและบอกกับเขาไม่หมดแต่ฝั่งของเขาบอกรักคุณหลายครั้งแล้วอย่างน้อย2ครั้งชัดเจนและแต่คุณน่ะไม่ให้ความชัดเจนกับเขาเพราะมันเจอปัญหา8ดาบอยู่2ดาบอยู่มีพลังงานของการบล็อกอยู่เขาก็เลยไว้อาลัยอาวรณ์เกี่ยวกับถ้วยใบนี้เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันเป็นอดีตกันไปแล้วนะคะเขาก็เลยพยายามที่จะมาลุกอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะแต่คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแน่นอนนะคะแล้วคนสองคนก็มีการพูดคุยและวางแผนอนาคตกันไปประมาณ 70% ได้แล้วนะเพื่อนๆเพราะฝั่งของเขาก็มีคิงเหรียญควีนคิงเหรียญ2ถ้วยนะคะแล้วก็การไพ่ของการแต่งงาน10เหรียญความมั่นคงคุณก็มีไพ่ของการแต่งงานความมั่นคง1ถ้วย9ถ้วยแล้วก็ไพ่ของการแต่งงาน10ถ้วยคุณสองคนได้มีการคุยการวางแผนในความสัมพันธ์จะไปต่อในความสัมพันธ์และแต่มันมาเจอเหตุการณ์ที่มันการปิดกั้นการบล็อกกันที่ยังไม่สามารถที่จะ react แล้วไปต่อได้เยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรเพื่อนๆเม้นมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะส่วนสำหรับใครที่เจอทุกข์จริงๆอยากเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่าครูมีไม่มีหรือมีน้อยเท่าไหร่ก็เข้ามาคุยพี่นกจะให้คนดูนะคะแต่มันต้องมีนิดนึงแหละค่าครูนะเพราะพี่นกมีขันครูนะคะแต่คุณมีเท่าไหร่ถ้าคุณงบน้อยก็บอกได้เข้ามาปรึกษาพี่นกจะฮิวคุณจริงๆนะคะประมาณนี้ก็ทักกันเข้ามานะคะใครที่หาพี่นกไม่เจอไปดูตรงที่โพสต์รูปภาพมันจะมี QR นะไปสแกน QR เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะเจอพี่นกทางไลน์เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ ประมาณนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จในรอบด้านทุกด้านนะคะแล้วก็ให้เจอรักดีๆเจอคู่แท้สวัสดีค่ะ